เป็นหรือมื้อละสอง
ไม่ไม่ตอนแรกคือมื้อละสอง
อ๋อมื้อสอง
turmeric มื้อละสองแล้วทีนี้อาจารย์ให้เพิ่ม
อ๋อ
ให้เพิ่มแกซิเนียอีกหนึ่ง
อ๋อเพิ่มกาเฟอีนอ๋อ
กาซิเนียค่ะ คือตอนแรกเนี่ยจะมีจะ upline นะเขาเรียก upline เขาไปแนะนำ แล้วเขาเขาบอกว่าของพี่เนี่ยระยะสุดท้ายแบบนี้คือพูดน่ากลัวมากเลย <laughs> ระยะสุดท้ายแบบนี้เนี่ยกิน turmeric ไปเลยพี่เป็นมะเร็งอย่างนี้ อ่ะโอเคได้ได้ได้อะไรเข้ามา
กินหมด
กินหมดกินหมด คือ
แต่บางคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยอย่างอย่างคุณพ่อเนี่ยกิน turmeric ไม่ได้เลยระยะสุดท้าย
มันจะปวดมากขึ้นไหม
ใช่ค่ะปวดมากขึ้นแล้วก็ใช้กาซิเนียสามสามสองเดือนอะหายปวดสนิทเลย
อืมเออใช่มันขึ้นอยู่กับ
ด้วยวัยด้วย
มันขึ้นอยู่กับร่างกายตอบรับ
ขึ้น ของของพี่เนี่ยสามไปสี่
ก็
ของพี่ชายสามไปสี่
อ๋ออ๋อค่ะ คือคือ อะไรนะเขาเรียก พยาธิสภาพของของแต่ละโรคของมะเร็งแต่ละอย่างมันอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ด้วย
ใช่ค่ะอย่างอย่างของคุณพ่อนี่คือไม่มีตรงไหนที่ไม่เป็นนะคะ
อืม
หมอ หมอเขานับถอยหลังแบบ
แล้ว แล้วแล้วสีเขียวอย่างเดียวตอนนี้
นับ สีเขียวค่ะน้ำมังคุดค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าลองเอา turmeric ไปแล้วก็ปวดปวดมาก ก็ลองก็ได้ค่ะก็ลดกาซิเนียลงแล้วก็
แปลไว้เฉยๆแต่ยังไม่กล้าลองกลัวเขาปวดเหมือนกัน
อืมค่ะ
ก็ ก็ลองดูครับลอง
ลดได้ค่ะ
ได้
ก็